สวัสดีท่านผู้ชมครับอยู่กับผมครับช่างกี้ครับจากทีมงานเฉลิมสิริทรัพย์นะครับวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมเข้ามาชม แปลงเกษตรโคกหนองนาโมเดลบ้านสวนนะครับในพื้นที่9ไร่ แปลงนี้ครับเข้าปีที่4กันแล้วนะครับไปชมบรรยากาศกันครับ แปลงนี้นะครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัด พะเยานะครับจะเห็นว่าผมจะมาอัปเดตให้ตลอดเวลาผมมา คือผมก็มาดูงานเรื่อยๆนะในโซนของจังหวัดพะเยานะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแปลงของพี่แหม่มที่เราเห็นด้านหน้าตรงนี้ก็คือแปลงนานะครับ อันนี้ไม่ใช่บ่อน้ำนะ แต่เป็นแปลงนานะครับก็คือเราสามารถที่จะเอาน้ำเวลาน้ำเต็มก็สามารถใช้งานได้ครับ ไปชมบรรยากาศด้านในกันครับมาดูโคกหนองนา4 ปีเนี่ยจะสวยงามขนาดไหนนะครับโอ้โห ต้นไม้นี่คือ ตอนนี้คือรอดหมดแล้วครับโตหมดแล้วนะ โหนี่สวยมากเลยครับ หลายๆต้นหลายๆพื้นที่ ลักษณะของแปลงนี้นะครับก็จะเป็นของสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับด้านหน้าก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นที่นาหนึ่งรอบหนึ่งเป็นนาหรือว่าจะเป็นนาบัวก็ได้นะครับสามารถปลูกนาปลูกข้าวปลูกบัวได้นะครับ ตัวสระนะครับก็จะเป็นสระรูปฟรีฟอร์มนะครับโค้งเว้าสวยงามนะครับ โอ้กลับมารอบนี้ต้องบอกว่าทุกอย่างนี่สวยงามมากเลยครับโตหมดแล้วนะครับโตหมดแล้ว บรรยากาศคือแบบสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับสวยงามกันมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของต้นไม้ต้นมะฮอกกานีไม้ป่านะครับ นี่ด้านหน้าก็จะเป็นพื้นที่โคกนะครับตรงนี้เป็นโคกนะดินที่ขุดได้ก็มาปรับตรงนี้เป็นโคกนะครับที่จะปลูกไม้ป่า นะครับ ปลูกแบบผสมผสานนะครับแปลงนี้สำหรับพี่แหม่มคือ ตอนนี้คือรอแค่ เจ้าของที่ครับพี่แหม่มเข้ามาสร้างบ้านสร้างที่อยู่ สวยงามแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูในโซนของพื้นที่สร้างบ้านกันดีกว่านะครับ อันนี้ฝั่งนี้เป็นของต้นมะฮอกกานีนะครับฝั่งนี้ ของมะฮอกกานีนะครับ นี่อันนี้ผมอยู่ในโซนของ ที่เป็นมะฮอกกานีโอ้โหนี่ต้น โอ้ โตมากแล้วนะครับ คือ โอ้เย็นร่มรื่นมากครับ น่าอยู่มากเลย เข้าปีที่4ครับ รอบนั้นเรามาดอกสีแดงนะอันนี้เนี่ยครับเนี่ยดอกสีแดงมันเหมือนดอกจานอะนะครับนะ เหมือนดอกจาน คือหลายพันมากเลยนะครับ หลายต้นหลายพันมากนะครับเนี่ยดอกสีแดงเหมือนดอกจานบ้านเราผมก็ลืมชื่อนะครับพันไม้นี่มันมีหลายสายพันธุ์มากเลยครับบางทีต้นไหนที่เราไม่ค่อยได้พบเจอก็ต้องไปเปิดถ่ายรูปแล้วไปดู ในพจนานุกรมว่าต้นนี้มันชื่อต้นอะไรนะครับต้องไปหากันเอาเองนะครับ ในส่วนของนี้คือ พื้นที่ สร้างบ้านนะครับนี่ครับพื้นที่สร้างบ้าน ต้องบอกว่านี่คือจะอยู่ตรงกลางแปลงนะครับเกือบท้ายแปลงนะจะกลางก็ไม่กลางจะท้ายก็ไม่ท้าย จะมีน้ำล้อมรอบ ไว้สำหรับตัวบ้านนะครับ พื้นที่สร้างบ้านตรงนี้นะครับ เอาง่ายๆเลยครับตอนนี้30 คูณ 40กว้าง 40 ยาว 30 ก็เกือบไร่นะครับพื้นที่สร้างบ้านตรงนี้คือ เป็นไม่ว่าเป็นถึงที่จอดรถบ้านหลังหนึ่งที่ลานกลางเต็นท์ในบริเวณรอบๆบ้านนะครับปลูกพืชผักสวนครัวนี่ได้เลยนะครับ มาดูในโซนของหลังบ้าน นะครับ หลังบ้านนี่ก็จะ เป็นผสมผสานในเรื่องของผลไม้นะครับมะพร้าว กล้วยหลายๆอย่างนะครับผสมรวมกันไป นะครับ <coughs> โอ้มะพร้าวนี่โตมากแล้วนะครับ พอต้นไม้มันโตแล้วมันก็ดูร่มรื่นนะ แต่ผมก็ต้องดูด้วยว่าเผื่อมันมี พวกผึ้งพวกอะไรเนี่ยครับแมลงมีพิษที่มันต่อยเราได้ครับเราต้องมองนะว่า ความอุดมสมบูรณ์เนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยสัตว์พวกนี้จะชอบมาอยู่ผึ้งพวกแตนพวกผึ้งพวกอะไรเนี่ยครับ อันนี้เสียงอะไร เสียงจักจั่นหรืออะไรจักจั่นไหม เสียงเนี้ยดูฟังเสียงครับ นี่คือเสียงจักจั่นนะครับอันนี้ในโซนของด้านหลังพื้นที่ นะครับ ผมก็จะพาเดิน ทุกท่านเดินดูรอบๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นร่องสวนนะครับ การขุดทุกอย่างก็ยังทรงรูปเดิมนะครับนี่คือ น้ำแปลงนี้ไม่เคยแห้งเลยนะผมมา4 ปีก็เต็มตลอด นะครับนี่คือร่องสวนของเรา นะครับร่องสวนฝั่งนี้ก็จะเป็นหลุมขนมครกตรงนี้จะเป็นหลุมขนมครกนะครับ อ๋อมีไผ่ด้านหลังนะครับนี่ก็คือ ถนนเนี่ย ถนนสามารถขี่รถรอบแปลงได้เลยนะครับขี่ล้อมรอบ ไปได้หมดเลยนะครับรถกระบะรถซาเล้งรถอะไรสามารถขนต้นไม้ขนอะไรเข้ามาใส่ต้นไม้ได้เลยนะครับยางนา <coughs> ในส่วนนี้ก็ยางนา คือมันร่มรื่นมากครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศ ของธรรมชาติเนี่ย4 ปีนี่นะครับคือเห็นผลแล้ว นะครับ สวยงามลงตัวครับสำหรับแปลงนี้ นะครับนี่คือสวยเลยนะครับ สำหรับท่านใดนะครับมองหาทีมขุดรถขุดที่จะออกแบบปรับพื้นที่โคกหนองนานะครับทีมงานเรานะครับเฉลิมสิริทรัพย์นะครับยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านครับเข้าตั้งแต่การเข้าสำรวจพูดคุยให้คำปรึกษาก่อนให้คำปรึกษา นะครับเข้าสำรวจที่ออกแบบนะครับแล้วก็ขุดปรับพื้นที่เรียบร้อยนะครับให้คำแนะนำเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้ด้วยนะครับดินเนี่ยบอกเลยว่าแต่ละพื้นที่จะปลูกต้นไม้ไม่เหมือนกัน นะครับนะ ขึ้นอยู่กับดินด้วยนะครับ อันนี้โซนของ ไม้ป่าก็ปลูกตามคันมีขนุนมีอะไรเยอะนะครับขนุนผลไม้นะครับ แค่นา แค่ป่า นะครับมีหมดเลย นะครับนะ สวยๆงามๆครับ อันนี้ต้นมะขามเทศนะครับมะขามเทศของเรานะครับได้เป็นมะขามเทศหวาน นะครับต้นโตแล้วก็ปลูกไว้แบบ นั่นนะครับนะ ในส่วนของอย่างนี้นะครับก็จะเป็น ถนนนะคันล้อม6 เมตร เนี่ยครับเดินได้ นะครับนะขับรถได้เงี้ยได้เลยนะครับ มะพร้าว มาดูระบบน้ำหน่อยไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่านะผมไม่แม่นนะ น่าจะยังไม่ได้เปิดวาล์วน้ำแต่ว่าเป็นการ ทำเป็นก๊อกแล้วทำสายยาง มาต่อนะครับ อันนี้ก็สะดวกสบายดีนะครับนะอันนี้ฝากกันด้วยครับกับโคกหนองนาโมเดลในพื้นที่9ไร่อำเภอเมือง จังหวัด พะเยาเดี๋ยวไปมีอีกแปลงหนึ่งที่จังหวัดพะเยาเดี๋ยวผมจะไปต่อแปลงนั้น14ไร่นะครับก็สวยงามเหมือนกันนะครับนะ โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับบ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่ครับ